ไม่มีเข้าได้เลยเนาะไม่ต้องลูกค้าแล้วเนาะ
พี่คิมมัน เกิดที่ผ่านมานี่อยู่ตรงนี้วันเลย2
ค่ะ
วัน
สองวันค่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมากเลยค่ะปีนี้จัดค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะว่าอายุ33แล้วค่ะ
เออก็คือเป็นแบบที่เราต้องการเลยนะคะทีม
คือยิ่งกว่าที่เราต้องการเลยค่ะใช่ก็ได้
เออ
เหมือนเป็นคนที่มาดีไซน์งานให้แล้วกันค่ะซึ่งเก่งมากๆแล้วก็ถูกใจมากเลยค่ะบอกเขานิดเดียวเองก็แบบ create งานให้ออกมาแบบปังมาก
เออสปอนเซอร์นี่ใครคะงานนี้
ตีมอะไรคะตีมอะไร
สปอนเซอร์
คุณสาไหม
สปอนตัวเองอะ
อ้าว
คุณสามีจ่ายให้ บ้างค่ะ
อ๋อ
จริงๆย้อนกลับไปคือเราอยาก
เอานึกว่า
ฉลองเลยครบ33เลขสวยหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ค่ะคือรู้สึกว่าแบบไม่ได้ฉลองนานแล้วตั้งแต่แบบ ก่อนโควิด ใช่ไหมแล้วก็ มาดูรูปต่างๆที่เราเคยจัดงานวันเกิดสมัยแบบ ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น memory ที่ดีมากเลยเพราะว่ามันจะมีเรื่องเล่าในทุกๆงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยได้มาถ่ายรูปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมา catch together
เออ
ก็เลยจัด แล้วก็อายุ33พอดี
เชิญ พอดีเชิญเพื่อนไปกี่คนคะ
ประมาณ70
เกือบ
โอ้
ได้ค่ะ
ร้อยนะคะ
งานใหญ่นะคะเนี่ย
เกือบร้อยนะคะ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาแบบทุกคนด้วยค่ะแต่ว่ามา
อ๋อ
จริงๆแล้วจริงๆเราบอกเราไหมว่าแจ้งมันเป็นธีมอะไรจริงๆ
ธีมเป็น ทองดำค่ะ
อ๋อ
แต่ชุดทุกคนดูแบบว่า
ดำหมดเลย
แล้วดูยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากดูชุดหญิงชุดราตรีพร้อมเหมือน
ใช่คุณบอกว่าอยากได้ feel แบบเหมือนปาร์ตี้อยู่ที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เบเวอรี่ฮิลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แบบ glitz and glam เลย
ซึ่งทุกๆปีคิมก็จะต้อง create ไอเดียอย่างนี้ทุกปีปะ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยตามไปดูได้ ธีมอะไรก็ไม่รู้
คิดไปเรื่อยเหรอ
คิดไปเรื่อยเลย
เออก็คือปีไหนอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก็
ก็ทำ
เกิดขึ้นเลย
เออ
อะไรยากกว่าคิดธีมหรือหา
ใช่
หาที่หา นัดเพื่อน
จริงๆหาสถานที่ก็ยากนะคะให้มัน
เออ
เออ
ตรงกับธีมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าได้ตรงตามที่คิดไว้
เออ
ใครหาคุณสามีหรือว่า
เราหาเอง
คนที่จัดงานให้ค่ะมีแนะนำ
อ๋อออกไปไหน
แล้วก็เลยไปดูก็ชอบที่นี่เลย
งานวันเกิดจริงจังมาก
จริงจังมาก
นึกว่าฉลองครบรอบแต่งงาน
อย่างแล้วคุณ
คุณก็งงเหมือนกัน ทำไมแบบว่า ตอนแบบเข้าไปในงานอะไรอย่างเงี้ยเดินเข้ามาพร้อมกัน
เออ เออ
คือจริงๆคือต้องแบบต้องเดินคนเดียว
เออ เอาเหรออยากได้ตีอยากได้
เป็น feel เหรอ
คิมคนเดียวอ่ะอันนี้คือแบบโดนแซวเลยว่าแบบเหมือนงานแต่งตอนเป่าเค้กก็อยู่ด้วยกัน
เดียว ก็ไม่อยู่ด้วย อ่ะแล้วทำไมเราไม่ไล่เขาล่ะบอกออกไปก่อนขอคนเดียว
แล้วก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน
อ่า
แล้วชุดมัน match กันไหม
ค่ะ
ชุดมันร้านเดียวกันไหมหรือว่า
ไม่ค่ะคนละงานแต่ว่าก็ได้ความดังอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
โอเค
ได้ของขวัญไหมคะของขวัญน่าจะเยอะนะ
บอก
ของขวัญ
เออเอออะไรอะไรอะไร
เฮ้ยไม่เอา ใหม่เอาใหม่
เอาใหม่สิเอา
อะไร
เอาใหม่
ใหม่สิ
เอาใหม่เอาใหม่ของขวัญ
ของขวัญเป็นอะไรนะ
ทำอะไร
ของขวัญไม่
อ๋อ
โอ้โห
นึกว่าโถนึกว่าใส่
นึกว่า
โอ้
มา
โชว์ต่างหูโชว์อะไร
โอ้โห
โอ้โห
พี่หมากให้อะไรครับพี่หมาก
จังหวะอะไรเนี่ย
พี่หมากให้อะไรอ่ะ
ให้อะไร
ให้อะไร
เอ้า
พี่หมากไม่ได้ได้ของขวัญอ่ะ
ไม่ได้
เอาเหรอ
อ่ะ
ไม่ได้ได้ของขวัญในชีวิตอันแต่ว่ามีตอนเช้าเขาก็สั่งคาเวียร์มาให้กิน
อ๋อ
แล้วก็อะไรอ่ะที่สั่งแบบลูกโป่งมาให้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
มาช่วยจัดงาน
นึกว่าจะเพิ่ม
spoil ขั้นสุด
นึกว่าจะเพิ่ม เพชรที่อยู่ในนั้นมันมาก
เล็บที่อยู่ในมือ
พอแล้วหนัก
ขึ้น
เอ้ย
นี่คืออะไรนี่คือบอก
ปวด
เกลียดเหรอ
ก็อย่างหลายคนแซวว่ารูปที่เราลงถ้ายังไม่อ่านป้ายข้างหลังก็นึกว่าฉลองนึกว่าเราฉลองครบรอบท้อง3 เดือน
เอา
พี่ก็เลยแบบตอนแรกยังไม่เห็นมันไม่เห็นเค้กไงที่ว่าอ้าวคิมท้องแล้วเหรอ
โอ้
หลายคนตกใจนึกว่าอ๋อไปเก็บเป็นความลับไงถือเคส
ไม่ค่ะยังปีนี้ยังค่ะ
อืม
แสดงว่าตามที่หมอดูเคยบอกไปว่าต้อง2 ปีที่เราอยาก
ใช่ค่ะก็คืออีกประมาณเนี้ยค่ะอีก2 ปีคิดว่านะ
ดูคิมเชื่อมากเหมือนกัน
ดูถึงเชื่อคุณหมอหมอดูมา
ดูเชื่อมากเหมือนกัน
ก็คือเอาจริงๆมันก็ ตอนถ้าพูดถึงปีนี้ก็ยังไม่พอด้วย ด้วยแบบงานอะไรอย่างเงี้ยที่เรายังอยากทำอยู่ก็ ด้วยมันหลายอย่างมากเลยเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ลงตัวเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ
มันก็รู้สึกว่าพอเหมาะพอเจาะที่ย่าแต่งพอดีถ้าย่าท้องก็อาจจะคลอดพร้อมกัน
ก็อาจจะ
อาจจะพร้อมกัน
เพราะเห็นวางแผนไว้นี่เห็นยักษ์เคยบอกว่าอยากจะแบบว่าท้องพร้อมกันแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะ ก็คงจะมันดีนะ
จริงๆมีคุยกันไหมมีคุยกันแบบผมถามเป็นแบบว่าเพราะในรูปมันเกิดก็ดูแบบโอ้โหเฮ้ยถ้าเราท้องพร้อมกันเราคลอดพร้อมกันมันแบบ
เออ
เพิ่งคุยกันเลยค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนเขาก็มีวางแผนอะไรของเขาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกเฮ้ยท้องพร้อมกันเลยสิ
อืม เอ
อะไรอย่างงี้แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเขาก็กำลังอยากจะมีลูกคนที่สองเหมือนกันด้วยก็ดีเหมือนกัน
อ เออ
จับคู่ลูก
เป็น feel แบบว่าร่วมแพ้ท้องร่วมสาบาน
ร่วมสาบาน
ได้หรือไม่เลิกคบกันไปเลย
โอ้ย หรือว่าจะจับคู่ลูกเลย
โอ้
เอ
เหมือนในละครไงมันต้องแบบว่า
อ ในละครเนี่ย
พ่อแม่สนิทกันลูกก็จะ
เออดองรอไว้ก่อน
เป็นดองกัน
ผู้ชายเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
โห คงไม่
เอา สงสารใคร
ต้องหาลูก ต้องมาเจอพ่อแม่แบบนี้
เพราะว่า
โอ้โห
การที่เรายังมีแฝดเรายังเป็นนิดนึงนะหรือว่าตั้งเป้าว่าอยากได้แฝด
ไม่เอา
มันยังไม่เราไม่อยากได้
ไม่ค่ะ
ไม่อยากได้แต่
เราไม่อยากได้แฟน
ไม่อยากได้แฝดเลยค่ะ
เพราะเหนื่อย
มันจะได้ทีเดียวจบไงครบปุ๊บ
เข้าใจอะค่ะหลายๆคนก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยาก เลี้ยงคนเดียวเลยอะค่ะ
อ๋อ
ถ่ายเป็นผู้หญิงก่อน
อะไรก็ได้ค่ะแต่ดูเหมือนพี่หมากจะสนใจเขาเพิ่งมีหลานใช่ไหม
เอ๊ะ
เออ
อาจารย์
เขาจะสนใจหลานชายมากกว่า
เขาไปพอเขาไปเจอหลานของพี่เนี่ยเขากระตุ้นมาว่าเอ้ยสะกิดหรือว่าเอ้ยมันแบบ
เออ
หลานเด็กมันน่ารักจังเลยมันต้องถึงเวลาแล้วล่ะ
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เขาอุ้มเป็นแล้วอ่ะแล้วเราอุ้มไม่ได้คือเขาอุ้มหลานขึ้นมาแล้วหลานเงียบ
อืม เข้ามือเลย
แล้วพอชิมอุ้มอ่ะร้องอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ก็รู้แล้วถ้าเรามีลูกใครจะเลี้ยง
เออ
การฝาก
อันนี้คือบทพิสูจน์ว่าแบบต้องไปเธอละล่ะ
อ๋อ
ใช่
เออ
คิมเชื่อว่าพี่หมากต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมล้างขวดนม
เออ เลิศ
ทำทุกอย่าง
อันเนี้ยไม่ใช่คิมเชื่อแล้วคิมบอก
แม่ทำอะไรแม่นอนดูทีวีปั๊มนมอย่างเดียว
กินบอก
ใช่
เออ
โอ้โห
ก็คือโครงการฝากลูกไว้กับสามี
คือเขาชอบทำงานบ้านอยู่แล้วอ่ะ
อ่
อ๋อ
คือถึงแบบ
า
มีแค่แฮร์รี่อ่ะเขาก็
เออ
เออ
ทำทุกอย่าง ก็คือเช็ดตัวเช็ดเท้าปั่นหูอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนทำเลยนะ
เออเออ
เราไม่ได้ทำให้แฮร์รี่เลยค่ะ
เออเออ อ่าโอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ insert
โอเคนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
รอชม
โอเคค่ะ
คิมแต่คิมไม่ต้องฝาก
รอชมเลย
ถ้ามีคิดว่าใคร
ไข่อะไรเตรียมไว้